เกาะช้างใช่ไหมนี่เกาะช้างใช่ไหม ฮะกล้วยเกาะช้างใช่ไหม ว้ายว้ายอย่าตีน้ำดิครับตีน้ำมัน แลบลิ้น ฮะ
ขายโรตีอะปัน
อะไรตีอะไรตีอะไรตีปิมปิม
เดี๋ยวปันหนาว
เออเออเอออ้าวไม่เอาแล้วเลย
หนูชอบเดี๋ยวพ่อทำให้อันหนึ่งลูก เดี๋ยวพ่อทำให้อันนึง ถังสวนแม่
ดูเขาดิ <laughs> ดีใจด้วย
ดีดีดี
เออว่ายน้ำว่ายน้ำค่ะหนูว่ายค่ะเออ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 ว่ายค่ะ
ไปน้ำไปน้ำ ไปน้ำไปน้ำ สึกเคว้งกว่าอ๋อพ่ออยู่นี่ เหมือน
เหมือนว่าลอยลอยเนอะ
เหมือนใครวะเหมือนเล็กวะ
ปาน
โอ้โหจะเอาอันนี้
เนี่ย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 ดูเขาว่ายน้ำอีก
จะเอาอันนี้เดี๋ยวนี้ เออลองหานี้ ทุบ ไปขี่เครื่องบิน มันน่าจะเป็นเรือนะเนี่ย แม่ขอผ้าเดี๋ยวนะ
อะไร
ผ้าสีน้ำตาลเล็กๆอะฮะเดี๋ยวเช็ดหน้าเขาหน่อย
เนี่ย เอาจะโยนได้ปะ
ปัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว